วันนี้ก็ขึ้นภูคือเก่าครับ ฝนตกนะ ก็มาเก็บเห็ดไค มาพ้อเห็ดไคครับ ดูเลย ดูดอก เห็ดไค ดูดอกดิ น้องดูดอก ว้า ดูแต่ละดอก เก็บครับ เนาะ ก็หาเก็บ ฝนตกริน เก็บก่อน ฝนตกริน วันนี้มาคนเดียวนะ มาแล้วก็ตัดตีนครับ โอ้ พี่น้องดูดอกดิ โอ้โห แต่ละดอก เมื่อวานไม่เห็นนะ ดูดิ สองดอก โอ้ สุดยอดเลยครับ เก็บเห็ด ฝนตกริน มาได้เห็ดไคนะ มาเบิ่งเห็ดละโงก เพราะเมื่อวานก่อนก็มาเอาเห็ดละโงกนะ ก็มาพ้อเห็ดไคครับ เอ้า ตีนหลุด ก็บ่เป็นหยังครับ ตีนหลุดก็บ่เป็นหยัง โดนฝนนี่มันก็จะเปื่อย โอ้ย ไอ้นั่นมากิน ดูขามัน หอม ตรงนี้น่าจะเป็นป่าเห็ดไคฮะ หาเห็ดไค ตัดตีนสักหน่อยครับ วันนี้หมานแต่เห็ดไค ได้แต่เห็ดไค กับเห็ดเฮานี่แหละครับ <laughs> เขามาเก็บคนเดียว โอ้โห แต่ประทับใจมากเลย ดูดิ แต่ละดอกน้องเอ้ย แต่ว่ามันเกิดเป็นสายมันก็สาย ตัวพวกนี้มันก็จะมากินนะ กินพวกเห็ดไค ก็ให้ดูว่าเห็ดที่กินได้นะ มันก็ถ้าคนไม่รู้จักอะ ดูถ้าพวกนี้มันกินนะ เราก็สามารถที่จะกินได้แหละ เห็ดนะ เราก็ปล่อยครับ มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์บ้านเราเนี่ยแหละ พี่น้องให้ดู หอม แล้วดูดอกดิ หูย ถ้าเจอเมื่อวานแบบกำลังตูมๆ นะ ผมว่ากำลังสวย แต่นี่ก็สวยครับ ดอกมันยังแข็งอยู่ ดอกมันยังแข็งอยู่ ดูขามันดิ ขากับนิ้วโป้งมือผม ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือผมอีก ขามันแต่ละขา โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ แล้วก็เขาสมบูรณ์ด้วยเนาะ เขาสมบูรณ์เขาจะดอกใหญ่ไงครับ เห็ดไคครับ โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวหาเก็บไป ก็ขอบคุณในการรับชม การเก็บเห็ดไคเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ คือเก่าแล้วครับ คือเก่าครับ